รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองนะคะ ราคา 65,000 บาทค่ะ คันนี้เป็น Honda City ZX นะคะ รถยนต์ปี 06 เกียร์ออโต้นะคะ น้ำมันล้วนค่ะ ภายในเป็นเบาะเดิมๆ แผงประตูเดิมๆ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวนะคะ สภาพคือตามในรูปเลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ปรับข้างไฟฟ้าได้ค่ะ เครื่องเกียร์แอร์ดีแอร์เย็นค่ะ สีตามรูปภายในก็สวยสะอาด หน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยชนหนักนะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะ เล่มเอกสารมีให้ แบบครบพร้อมโอนได้เลยด้วยนะคะ เป็นเลขทะเบียน 3 ตัวด้วยค่ะทุกท่าน 65,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้ไปดูรถตัวจริงได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ สามารถโทรคุยสอบถามโทรนัดดูรถนะคะ ติดต่อผู้ขายกันได้เลย ตามเบอร์ติดต่อ ลงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดและเบอร์โทรคนขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ